ฉันไม่อยากกินข้าวฝีมือแฟนเธออ่ะ เดี๋ยวสั่งพิซซ่าให้กินหน่อยสิ
ยายบีมอะนะ ทั้งถึกทั้งใจดี ยิ่งเวลาคนนู้นคนนี้มายืมเงินนะ มันก็ให้เขาหมด
แล้วถ้าขอยืมอย่างอื่นที่นอกเหนือจากเงิน แฟนเธอจะว่าไหมนะ
ใครมา มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาหาใครคะ
นี่ใช่บ้านเดี่ยวหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะ คุณมีธุระอะไรกับเดี่ยวเหรอคะ
ถามทำไม เป็นตำรวจเหรอ ถึงได้มาสอบสวนฉัน
เออฉันไม่ได้สอบสวนค่ะ ฉันแค่ถาม แล้วอีกอย่าง ฉันก็ไม่เคยเห็นหน้าคุณด้วย
เธอไม่เคยเห็นหน้า ก็ไม่ได้หมายความว่าเดี่ยวไม่รู้จักฉัน เลิกถามแล้วก็ให้ฉันเข้าบ้านสักที ฉันร้อน หลีกไป
ไม่ได้นะคะ
โอ๊ย อะไรของเธอเนี่ย จะมาขวางฉันทำไม
ก็ฉันไม่รู้จักคุณนี่คะ จะให้เข้าบ้านได้ยังไง
ก็ฉันบอกว่าฉันรู้จักเดี่ยวไง
ทะเลาะกับใครอะบีม
เดี๋ยว
เสียงดังไปถึงในบ้านเลย
เดี่ยว
อ้าวโยก ไหนบอกว่าจะมาเย็นๆไง
ก็เปลี่ยนใจอยากมาตอนนี้ไง แต่ยายนี่อ่ะมันไม่ยอมให้ฉันเข้าบ้าน ดูสิยืนรอจนผิวไหม้หมดแล้วเนี่ย
เป็นเจ้าของบ้านภาษาอะไร ไม่มีมารยาทกับแขกเลย
เออ
ไม่ต้องมาแก้ตัว เห็นหน้าแล้วหงุดหงิดจริง เข้าบ้านกันเถอะโยก ตากแอร์เย็นๆกันดีกว่า ไป
ค่ะ นี่เดียว เลอะเทอะขนาดนี้แฟนเธอจะด่าไหมเนี่ย
ไม่กล้าด่าแล้ว เดี๋ยวยีนั่นก็มาเก็บเองแหละเธอไม่ต้องคิดมาก ตามสบาย
กับข้าวเสร็จแล้วนะเดียว
อ๋อ อืมอืม
เดียว ฉันไม่อยากกินข้าวฝีมือแฟนเธออ่ะ เดี๋ยวสั่งพิซซ่าให้กินหน่อยสิ นะนะหยกอยากกินนะ
จ้าได้จ้า บีม สั่งพิซซ่าให้หน่อยสิ เพื่อนฉันอยากกิน
เอ้าแล้วกับข้าวที่ให้ฉันทำล่ะ
เอ๊ะ พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอบอกให้สั่งก็สั่งสิ
อืมอืมอืมรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวบีมสั่งให้นะ
อืมไม่ได้ดั่งใจจริงๆ เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ขอบคุณนะเดียว
เดี๋ยวจะกินพิซซ่านะ เดี๋ยว
อะไร
ตกใจหมดเลย
จะกินพิซซ่าหน้าอะไร
หยกเจ้าหน้าอะไรอ่ะ
ฮาวายเอียนก็ได้
เร็วๆด้วยนะหยกเขาหิวแล้ว นี่หยก เราขึ้นไปคุยกันต่อข้างบนดีกว่าเนาะ
ได้สิ
ไป
อะไรกัน ทำไมต้องไปคุยข้างบนด้วย ข้างล่างก็คุยได้นี่
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง คนเขาจะคุยธุระส่วนตัวกัน
เออ
ฉันว่านะ แฟนเธอคงไม่พอใจ แล้วคิดว่าเรา
บีม ฉันจะบอกอะไรให้นะ หยกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของฉันอย่ามาคิดอะไรอกุศล
ก็ไม่ได้คิดอะไรนี่ เดี๋ยวร้อนตัวเหรอ
จะไปไหนก็ไปไปเข้าครัวไปเลยฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้ว
นั่งข้างล่างก็ได้เดียว
ก็ได้ตามใจหยก
แฟนเธอนี่ถึกเนาะ ให้ทำอะไรก็ทำหมด ไล่ให้ไปก็ไป
ใช่ ยายบีมอะนะทั้งถึกทั้งใจดีเป็นหมดทุกอย่างอะยิ่งเวลาคนนู้นคนนี้มายืมเงินนะมันก็ให้เขาหมดไม่รู้เป็นคนประเภทไหน
แล้วถ้าขอยืมอย่างอื่นที่นอกเหนือจากเงิน แฟนเธอจะว่าไหมนะ
ก็ไม่รู้สินะ ต้องลองถามดู
อุ๊ยดูสิ พูดปุ๊บมาปั๊บ
มาก็ดีแล้ว มานี่สิ
มีอะไรหรอ
มีสิ ถ้าไม่มีเรื่องสำคัญ ฉันก็ไม่อยากคุยกับเธอนักหรอก
ใจเย็นสิเดียว ไม่เห็นต้องดุแฟนเธอแบบนั้นเลย
ไม่ได้หรอกหยก ต้องเรียกมาเตือนสติ ไม่งั้นก็คงจะให้คนอื่นเขายืมเงินอยู่แบบนี้แหละ
เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันจบไปแล้วนะ
ไม่จบ เมื่อวานฉันยังเห็นเธอเอาเงินให้ป้าข้างบ้านยืมอยู่เลย ให้ไปเคยได้คืนบ้างหรือเปล่า
ได้สิถึงป้าเขาจะคืนทีละร้อยสองร้อย
ร้อยสองร้อย เธอมีหัวคิดหรือเปล่าบีม สู้เอาเงินที่ให้ยืมไปปล่อยกู้เก็บดอกกินซะยังดีกว่า
แต่เขาเป็นเพื่อนบ้านเรานะเดี่ยวบีมไม่อยากเอาเปรียบเขา
เห็นไหมหยก ดูสิว่าแฟนฉันฉลาดแค่ไหน นี่ขนาดเอาคำแนะนำของเธอมาบอก ยังไม่ทำตามเลย ถ้าฉันคบกับเธอนะ ป่านนี้พากันรวยไปแล้ว
ถ้าอยากคบกันมาก แล้ว เลือกบีมทำไมล่ะ
เขาเลือกเงินของเธออยากไม่ได้เลือกเธอ
รู้สักทีก็ดี ฉันก็ทนผู้หญิงจิตจืดอย่างเธอไม่ไหวแล้ว คนอะไร วันวันทำแต่งานบ้าน อยู่ด้วยกัน ชีวิตไร้รสชาติสิ้นดี
ดี ถ้าทนไม่ไหว งั้นก็ไปเลย
อุ๊ย เธอพูดเองนะ แล้วถ้าเดี๋ยวไปมีคนใหม่ เธอก็อย่ามาทวงคืนก็แล้วกัน
ฉันไม่ทวงคืนหรอกใครจะเอาก็เอาไปเลย
เธอพูดแล้วนะ
แต่ไปแต่ตัวนะ
เธอว่าไงนะ
ฉันบอกว่า จะไปก็ไปแต่ตัว เพราะบ้านหลังนี้ มันเป็นชื่อของฉัน
ไม่จริง ไหนเธอบอกว่าจะโอนให้ฉันแล้วไง
ฉันใช้เงินเก็บซื้อบ้านหลังนี้แล้วคิดว่าฉันจะยกบ้านหลังนี้ให้คนอย่างแกเหรอ
บีม
รีบเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านฉันซะ ตั้งแต่วันนี้ไป เราเลิกกัน
เดี๋ยวในบอกว่าบ้านนี้จะเป็นของเราไง
หุบปากไปเลย บีม เดี๋ยวขอโทษ
ปล่อย
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะหยกมันไม่ยั่วเดี๋ยวก่อน
ฉันน่ะเหรอยั่วแก แกพูดเองว่าจะหาทางเลิกกับบีม ไอ้คนเจ้าชู้ขนาดแม่บ้านแกก็ยังไม่เว้นเลย
เออไม่จริงนะบีม
ไม่จริงอะไรล่ะเขารู้กันทั้งบริษัทแล้ว ฉันไม่น่ามาเจอผู้ชายอย่างแกเลยไอ้คนเฮงซวย
บีมอย่าไปเชื่อที่หยกพูดนะบีม
หุบปาก ออกไปจากบ้านฉัน ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุก
บีม
ฉันบอกให้หุบปาก ออกไป
วิ่งไม่ได้บอกเลย
หุบปาก เนี่ย คนที่พลาด คือฉันต่างหาก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน